คุณผู้ชมมาตามกันเรื่องนี้เลยนะคะ เรื่องจับบ่อนในโรงแรมหรูย่านนนทบุรีเขาบอกว่าด้านนอกโรงแรมไม่หรูเท่าไหร่แต่ว่าเข้าไปถึงบ่อน โอ้โหหรูมากนะคะ แล้วก็อย่างที่บอกว่าลูกค้าที่จะเข้าไปใช้บริการต้องเป็นคนจีนเท่านั้น
ส่วนใหญ่จีนจ๋าเลยแหละ ทั้งจีนขาวจีนเทาก็มาเล่นกันเนี่ยคุณผู้ชมดูสิคะ
ใช่
มียูนิฟอร์มด้วย
ลักษณะเหมือนคาสิโนเลยคุณผู้ชมถ้าใครเคยไปคาสิโนที่ต่างประเทศนะลักษณะเหมือนกันแบบนี้เลยนะคะหรูแบบนี้ระดับนี้เลย5ดาวเลยนะคะคุณผู้ชมทีนี้พอมีการบุกจับบ่อนขนาดใหญ่ในโรงแรมแบบนี้ในย่านนนทบุรีเขาบอกว่าตำรวจหลายคนก็งงเลยเพราะบอกว่าก่อนหน้านี้มันไม่มี
ค่ะ เหมือนเคยไปตรวจกันแล้วด้วยลงพื้นที่กันมารอบหนึ่งก็ไม่เห็นจะมีอะไรเลยเอ๊ะ
ค่ะ ตำรวจหาไม่เจออีกแล้ว
ตำรวจหาไม่เจอแต่ว่าประชาชนเจอนักพนันเขาเจอนะคะ
ค่ะ ใช่ดังนั้นท่านผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติท่านเลยสั่งเลยบอกว่าถ้าอย่างนั้นเพื่อเคลียร์ข้อสงสัยนะคะให้รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติลงพื้นที่ไปตรวจสอบข้อเท็จจริงอีกทีเลยนะคะว่าตกลงเนี่ยบ่อนเนี้ยมันมีมาตั้งแต่เมื่อไหร่อย่างไรแต่เบื้องต้นเพื่อความยุติธรรมก็เลยยังไม่สั่งย้าย5เสือสถานีตำรวจในพื้นที่ค่ะท่านผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติพลตำรวจเอกต่อศักดิ์สุขวิมลพูดถึงกรณีตำรวจตรวจคนเข้าเมืองนำกำลังเข้าจับกุมบ่อนการพนันในโรงแรมย่านงามวงวานบอกว่าตอนนี้ยังไม่รู้ว่ามีใครเกี่ยวข้องบ้างแต่ได้สั่งพลตำรวจเอกกิตรัตน์พันเพชรท่านรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติไปตรวจสอบรายละเอียดแล้วประเด็นที่มีการระบุว่าเป็นชาวต่างชาติมาลักลอบเปิดบ่อน ดูแล้วไม่ใช่ของคนไทยหรือเปล่า อันนี้ถ้าพบว่ามีมูลความผิดก็จะตั้งคณะกรรมการตรวจสอบข้อเท็จจริงและจะดำเนินคดีกับเจ้าหน้าที่รัฐที่มีส่วนเกี่ยวข้องทุกคนคือถ้าท่านผบ.ตร.พูดมาแบบนี้แสดงว่าถ้าคุณจะเปิดได้อะมันต้องมีเจ้าหน้าที่รัฐรู้เห็นถูกปะ
นั่นน่ะสิคะ
มันไม่มีทางเลยที่อยู่ดีๆชาวต่างชาติจะเข้ามาเปิดได้แบบนี้นะคะ
คือดูโต๊ะสิดูขนาดโต๊ะเอาขนของขึ้นขนลงขนขึ้นทางด่วนมาขนมาจากท่าเรืออย่างไร
มันต้องมีการขนของ โอ้โต๊ะแกะสลักเลยนะ
มัน หลุดลอดสายตาไปได้อย่างไรใช่ไหมคะส่วนเนี่ยเขาบอกว่าจะเป็นการร่วมจับกุมหรือมีหน่วยงานนอกเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยเดี๋ยวขอไปตรวจสอบกันก่อนนะคุณผู้ชมขณะเดียวกันยังไม่ได้มีการย้ายนะคะ5เสือนะคะในพื้นที่รับผิดชอบด้วยใช่ไหมพี่กรณ์
ค่ะ แล้วก็ ใช่ต้องตรวจสอบข้อเท็จจริงก่อนแล้วถ้าพบว่ามีการปล่อยปละละเลยหรือมีมูลความผิดจริงก็คือว่ารู้แต่ทำเป็นไม่รู้ปล่อยไปหรือมีการจ่ายสวยอะไรยังไงสามารถแต่งตั้งโยกย้ายได้โดยไม่ต้องรอวาระเอาไปฟังช่วงนี้ค่ะ
และในส่วนตรงนี้เราจะมีการพิจารณาในเรื่องของการปล่อยปละละเลยอะไร
อันนี้แน่นอนถ้า เจ้าหน้าที่ปล่อยปละละเลยใช่ไหมครับรอรายงานขึ้นมาก่อนเราก็มีมาตรการอยู่แล้วแต่เรื่องห้าเสือกองทัพมันนโยบายที่ไอ้ห้าเสือที่จะต้องย้ายโรงพักเนี่ยเรายังไม่มีนโยบายขอให้ข้อมูลมันชัดเจนอันนี้เราก็ต้องว่ากันไปตาม
แต่นี่ถือว่าเป็นหน่วยนอกเข้าไปจับหรือว่าร่วมกันจับนะท่าน
มัน คือ มันยังไม่ได้รายงานเข้ามาเลยทีนี้ตม.เนี่ยก็มีคนต่างด้าวด้วยก็ต้องไปสืบสานว่าให้เขารายงานขึ้นมาก่อน
คือคุณผู้ชมต้องบอกว่าคนที่เข้าไปจับคือตำรวจตรวจคนเข้าเมือง
ค่ะ
แต่ตำรวจในพื้นที่ไม่รู้ว่ามีบ่อน
โอ้ย
พันตำรวจเอกธนเมธวิจิตรจริยาผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรรัตนาธิเบศร์จังหวัดนนทบุรีนี่คือตำรวจในพื้นที่นะคะ
อืม
ให้ข้อมูลกับทีมข่าวเราแบบนี้ว่ามันมีการเช่าพื้นที่ของชั้น 6 ชั้น 7 ชั้น 8 3 ชั้นเลยนะคะของโรงแรมนี้แล้วก็กั้นเอาไว้คนที่จะผ่านเข้าออกได้ต้องมีคีย์การ์ดเท่านั้นชั้น 6 ชั้น 7 เป็นห้องพักและห้องเก็บของแต่ชั้น 8 เป็นห้องขนาดใหญ่ที่จัดไว้ให้มีการเล่นพนันค่ะพนักงานที่แต่งชุดฟอร์มสีแดงส่วนใหญ่เป็นชาวพื้นที่ราบสูง
อืม
สามารถพูดภาษาจีนได้
ชาวดอยชาวเผ่า
คือพยายามบอกว่าเป็นคนไทยนี่แหละแต่ว่าพูดภาษาจีนได้นะคะคอยบริการลูกค้าส่วนใหญ่จะเป็นลูกค้าระดับ
อืม
VIP มีทั้งชาวไทยชาวจีนที่มีฐานะร่ำรวยหมุนเวียนเข้าไปเล่นการพนันบนโรงแรมนี้ซึ่งใช้ชื่อว่า Noah Entertainment Place
อืม
การบุกเข้าตรวจค้นและจับกุมในครั้งนี้สนธิกำลังกันระหว่างตำรวจสืบสวนสำนักงานตรวจคนเข้าเมืองตำรวจกองกำกับการสืบสวนตำรวจภูธรจังหวัดนนทบุรีรวมถึงตำรวจสถานีตำรวจภูธรรัตนาธิเบศร์คือตำรวจพื้นที่ก็เข้าไปจับด้วยนะคะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วไปเจอโอ้โหของกลางมากมายแน่นอนคุณผู้ชมเก็บไม่ทันหรอกของขนาดนี้โต๊ะการพนันค่ะมีทั้งบาคาร่า6โต๊ะตู้
อืม
slot machine 6 เครื่องเครื่องยิงปลา1ตู้ไม้ไพ่100กว่าสำรับเงินสด 3,500,000 บาทชิปแลกเงินมูลค่าหลายสิบล้านบาทและอาวุธปืนพกสั้น2กระบอกในตู้เซฟแล้วก็ยังสามารถคุมตัวบุคคลที่อยู่ในพื้นที่ที่จัดให้มีการเล่นการพนัน49คนมีชาวจีน24แคนาดา1สิงคโปร์1เมียนมา1ลาว1ไทย4คนไทยน้อยมาก
ค่ะ ค่ะ
และยังมีบุคคลไม่มีสถานะทางทะเบียนอีก17คนอันนี้น่าจะเป็นพนักงานนะคะแล้วก็เบื้องต้นมีเพียง26คนที่รับสารภาพว่าที่เนี่ยเขาเล่นการพนันจริงส่วนที่เหลือยังปฏิเสธค่ะ
ค่ะ นี่ค่ะคุณผู้ชมก็ Noah Entertainment Place นะเขาใช้ชื่อแบบนี้เลยนะส่วนชาวบ้านในพื้นที่ค่ะบอกว่าก็เห็นโรงแรมเนี้ยคึกคักตลอดนะคะมีลูกค้าประจำเป็นชาวจีนมาเป็นรายเดือนเลยนะคะช่วงสายๆและเย็นๆก็จะเห็นเข้าๆออกๆไปซื้อของตามห้างตามซุปเปอร์ใกล้ๆขณะเดียวกันเนี่ยเคยได้ยินด้วยชาวบ้านบอกได้ยินพนักงานเมาส์กันบอกว่ามีคนจีนเนี่ยมาเช่าพื้นที่เปิดบ่อนการพนันตั้งแต่กลางปีที่ผ่านมาที่ชาวบ้านเขาได้ยินมานะคะจากพนักงานในโรงแรมนะคุณผู้ชม
ค่ะ อืม ค่ะ
ลูกค้าส่วนมากจะลูกค้าจร
อืม
แต่จีนนี่จะอยู่กันประจำนะ
อ๋อลูกค้าจีนอยู่ประจำ
ใช่แต่ลูกค้าอื่นนี่จะจร
ประจำนี่คือยังไงพี่
เช่ารายเดือนเลยอะไรประมาณเนี้ยแต่เรื่องบ่อนก็ได้ข่าวอยู่แต่พี่ไม่รู้ไงพี่ไม่ได้สืบสวนขนาดนั้น
ได้ข่าวว่าไงพี่
ได้ข่าวว่าคนจีนเปิดบ่อนอันนี้พี่ก็ไม่สนใจไงอันนี้คือเรื่องของเขาแต่เคยได้ข่าวมา
หมายถึงเปิดในโรงแรมนี้เลยเหรอ
อ่า ก้าวเกิดมาพี่ก็คนช่างคนจีนมันรวยอะไรเงี้ยทั้ง
เกิดว่าไงตอนนั้นที่เขามาเล่า ประมาณไหน
คนจีนมันเปิดห้องพัก มันอยู่นาน มันเปิดบ่อนอะไรเงี้ย พี่ก็ไม่ได้สนใจไง
ตั้งแต่กลางปี
พี่ไม่ได้ถามอะไรต่อเออ
คือก็ฟังมาไม่ได้สนใจอะไรนะคะ เห็นเขาพูดกันว่ามีคนจีนมาเช่า มีคนจีนมาอยู่ มีคนจีนเปิดบ่อนเนี่ย
อืม
ก็ชาวบ้านเขาก็ได้แต่ฟังเอาไว้อะค่ะ ไม่ได้ทำอะไร ซึ่งตอนนี้พอไปถามทางโรงแรมนะคะ ก็ไม่ได้ให้ข้อมูลค่ะ บอกว่าเขาเป็นฝ่ายบุคคล ไม่รู้เรื่องเลยว่ามีเจ้าหน้าที่มาจับบ่อน แต่ปฏิเสธเรื่องนึงค่ะ
อือหือ
บอกว่าไม่มีคนจีนมาเช่าทั้งฟลอร์แบบที่เป็นข่าวนะ ส่วนใหญ่ก็จะมาพักมาหลับมานอน แล้วก็เป็นอาทิตย์เป็นรายเดือนว่าไปแต่ไม่ได้มีการมาเช่าทำธุรกิจนะคะ
เอาแล้วใครเช่าอ่ะ แล้วบ่อนนี้ของใครงงเลยส่วนภาพที่ตำรวจลงพื้นที่ไปตรวจจุดที่ตั้งบ่อนขนาดใหญ่บนโรงแรมแห่งหนึ่งย่านงามวงวานอยู่ห่างจากสถานีตำรวจภูธรรัตนาธิเบศร์แค่ 3.8 กิโลเมตรนะคะเกิดคำถามว่าตำรวจก็เคยไปตรวจมาแล้วไม่รู้ได้ยังไงว่ามีบ่อน ก็ส่วนใหญ่ตำรวจก็ไม่ค่อยรู้อะค่ะนะแล้วก็ชาวบ้านนี่แหละเขาจะรู้กันก่อนแล้วเขาก็ไปแจ้งพันตำรวจเอกธนเมธชี้แจงบอกแบบนี้ว่าไอ้ภาพที่ไปตรวจตอนนั้นเป็นภาพเมื่อวันที่
อืม
17 ตุลาคมครั้งนั้นไปตรวจสอบพื้นที่ตามปกติก็จะมีการสุ่มตรวจตามโรงแรมและสถานบันเทิงก็ยังไม่เจอ
ค่ะ อืม
ว่ามีบ่อนอยู่ในโรงแรมเอาเป็นไปได้ว่าอาจจะไม่ได้ตรวจทุกฟลอร์ ไม่ได้ตรวจทุกชั้นหรือเปล่าเพราะว่ามันเป็นแค่ฟลอร์เดียวคือชั้น8
หรืออาจจะเพิ่งมาเลย
อ๋อเพิ่งมา
ใหม่ๆเดี๋ยวรอตำรวจชี้แจงก็แล้วกันนะคะ เพราะว่า
ค่ะ
แหมบ่อนใหญ่ขนาดนี้นะคะ
ติดตาม PPTV HD 36 ได้ทุกช่องทาง และอย่าลืมกด Subscribe พร้อมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดข่าวสารและคอนเทนต์ดี ๆ อีกมากมาย